ขยี้อนิเมะขอเสนอ มหายุทธหยุดพิภพ ภาคที่เจ็ดทะเลหลวนมั่ว ตอนที่สามร้อยสามสิบห้า ลูกศรสายฟ้านั้นเคลื่อนที่มาทุกทิศทาง และทั่วมิตินั้นก็เกิดการระเบิดขึ้น การโจมตีที่มาอย่างเฉียบพลันทำให้ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาในถ้ำนั้นตกใจมาก ดูเหมือนไม่มีใครคาดคิดเลยว่า แทนพวกเขาจะได้เจอกองสมบัติ แต่พวกเขากลับเจอการโจมตีจากกองทัพสายฟ้าที่น่ากลัวแทน ระวังด้วย ถึงเกิดการโจมตีกระทันหัน จอมยุทธที่เข้ามาในถ้ำก็มีทักษะยอดเยี่ยมทุกคน พวกเขาปลดปล่อยคลื่นหยวนออกมาเพื่อสกัดการโจมตีนั้น แต่ลูกศรที่กระหน่ำลงมาจากทุกทิศทางนั้น ก็เกือบทำให้จอมยุทธที่ปลดปล่อยคลื่นหยวนรับมือไม่ทัน สายฟ้าทะลุทะลวงผ่านร่างบางคน กลายเป็นหมอกเลือด อันที่จริงขนาดวิญญาณอภิมนุษย์ที่หนีออกมายังถูกสายฟ้าไล่ตาม สุดท้ายก็กลายเป็นอากาศ ตอนนี้มีเสียงกรีดร้องน่าเวทนาดังไปทั่ว ดวงตาของหลินตงนั้นเกิดความตกตะลึง เขาเข้าใจได้ทันที ไม่แปลกเลยที่ผังห่าวรอให้จอมยุทธจำนวนมาก เข้ามาด้วยกัน ดูเหมือนอีกฝ่ายนั้น จะรู้แล้วว่าด้วยพลังของพวกเขาเป็นไปไม่ได้เลย ที่พวกเขาจะทำลายสิ่งกีดขวางจำนวนมาก แม้พวกเขาจะสามารถเข้ามาในถ้ำได้ จอมยุทธเหล่านี้ก็ไม่ต่างอะไรจากเกาะเนื้อหนังกันกระสุนชั้นดี ดวงตาหลินตงมองกองทัพสายฟ้านั้น ร่างเหล่านี้ถูกปกคลุมด้วยสายฟ้า และอีกอย่างหนึ่งเขาไม่สามารถตรวจสอบพลังชีวิตของอีกฝ่ายได้ รับรู้ได้เพียงแค่พลังป่าเถื่อนที่อยู่ในร่างกายนั้น เจ้าพวกนี้ไม่สามารถเรียกได้ว่าคนจริงๆ แต่กลับเรียกว่าสิ่งมีชีวิตประหลาดมากกว่าที่เกิดจากสายฟ้า และเมื่อพวกมันรวมตัวกันมาก ก็ถูกเรียกว่ากองทัพสายฟ้า หลบก่อนเถิด ตัวหลินตงดึงมู่หลิงซ่านมาเข้าสู่หม้อกันเผาฟ้า จากนั้นทั้งคู่ก็ซ่อนตัว หม้อกันเผาฟ้าลดขนาดลง จนมีขนาดเท่าฝ่ามือ และปลดปล่อยม่านป้องกันออกมา ลูกศรสายฟ้าโจมตีใส่หม้อกันทุกทิศทาง คนสิบคนตรงหน้าที่พยายามสกัดการโจมตีก็ไม่รอด พลังป้องกันพวกเขาไร้ประโยชน์ เมื่อต้องเจอกับพลังน่ากลัวของลูกศรสายฟ้า แม้แต่หม้อกันเผาฟ้าที่มีขนาดเล็ก ยังไม่สามารถหลบการโจมตีเหล่านั้นได้ ลูกศรสายฟ้าซัดลงมาบนหม้อกัน คลื่นจำนวนมหาศาลกระจายจากด้านบนหม้อกันนั้น ก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือน สิ่งนี้ทำให้ตัวหลินตงที่ซ่อนตัวอยู่นั้น กลับรู้สึกตกใจ โชคดีนะ ที่เขาไม่ได้วู่วามที่จะต้านการโจมตีโดยตรง ไม่อย่างนั้นสภาพเขาคงไม่ต่างจากคนอื่น เสียงร้องยังคงดังขึ้นจากภายนอก ลูกศรสายฟ้ายังคงกระหน่ำลงมาแบบไม่หยุด ทำให้บรรยากาศด้านนอกเต็มไปด้วยหมอกเลือด จอมยุทธที่บุกเข้ามาพร้อมกันตอนนี้กว่าครึ่งหนึ่งกลับหายไปแล้ว หมอกเลือดกระจาย จอมยุทธที่เหลือโชคดีที่ยังมีชีวิตต่างมีอาการตกใจ เหตุใดถ้ำแห่งนี้ถึงกลายเป็นลานประหารไปได้ล่ะ กองทัพสายฟ้าที่อยู่ไกลออกไปนั้นเหนี่ยวคันธนูอีกครั้งหนึ่งขณะทุกคนกำลังตกใจแค่นี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าการโจมตีที่น่ากลัวกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ลุยอย่าปล่อยพวกมันโจมตีได้ไม่งั้นพวกเราตายกลายเป็นผีเฝ้าถ้ำแน่ เสียงเกี้ยวกาดดังขึ้นมา ผู้ที่มาถึงที่นี่ได้ล้วนไม่ใช่จอมยุทธธรรมดา ก่อนหน้านั้นพวกเขาไปไม่ถูกเนื่องจากถูกโจมตีเมื่อฟื้นคืนสติทุกคนก็เริ่มรู้สึกโกรธหลังจากต้องเจอกับการโจมตีที่น่ากลัวในรอบแรกและถ้ายังเจอในรอบนี้อีกได้มีคนบาดเจ็บล้มตายมากกว่าเดิมลุยเลย จังหวะนั้นพวกเขาปลดปล่อยคลื่นหยวน ร่างคนจำนวนนับไม่ถ้วนก็พุ่งออกไปทักษะวิชาทุกแขนงถูกใช้ออกไป จากนั้นกลายเป็นกระบี่คมกริบทลายค่ายกลสายฟ้าที่อยู่ไกลออกไปเสียงฟ้าร้องยังคงดังดูราวกับสนามรบโบราณกองทัพสายฟ้าเริ่มถูกบดขยี้จากกลุ่มจอมยุทธขนาดใหญ่ ไปกันเถิด ตัวหลินตงกับมู่หลิงซ่านก็ออกจากหม้อเหมือนกัน ล่างเคลื่อนเข้าไปหากองทัพสายฟ้าที่ถูกตีแตกถ้าต้องการเข้าไปยังส่วนลึกของถ้ำจำเป็นต้องฝ่าสนามรบสายฟ้าให้ได้จังหวะนั้นแสงสีเงินปรากฏรอบตัวเขาพุ่งเข้าไปหากองทัพสายฟ้าร่างสายฟ้าบางร่างที่พุ่งเข้ามานั้นถือหอกสายฟ้ามาด้วยร่างปกคลุมด้วยสายฟ้าเป็นไปไม่ได้จะมองเห็นรูปลักษณ์ได้ชัดเจนแต่มีคลื่นพลังน่ากลัวดุดันปลดปล่อยมาจากร่างเหล่านั้นตลอดเวลา แสงสีเขียวเริ่มปะทุออกมารอบตัวเขาเหวี่ยงมัดออกไป ทำให้เงาร่างสีเงินนั้นระเบิด เมื่อร่างสีเงินถูกระเบิดก็เปลี่ยนเป็นแสงเรืองรองจำนวนหนึ่ง แต่ตัวหลินตงกลับต้องตกใจเมื่อพบว่าแสงนี้ไม่ได้หายไปอย่างที่คิด กลับเข้าไปในร่างแสงอีกร่างหนึ่ง ขณะที่เข้าไปในร่างนั้นตัวหลินตงสัมผัสได้ว่าร่างแสงอีกร่างมีพลังมากขึ้น เป็นวัตถุที่ประหลาดจริงๆหัวใจหลินตงเยือกเย็น จากนั้นเขาตระหนักได้ว่าเป็นเรื่องยากในการรับมือกับกองทัพสายฟ้า หากพวกเขายังสู้กันอยู่ คงเป็นเรื่องยากยิ่งที่จะจบศึกยิ่งไปกว่านั้นยิ่งถูกฆ่ามากเท่าไหร่ร่างสายฟ้าที่เหลือจะแข็งแกร่งมากขึ้น หากยังเกิดแบบนี้ต่อไป พวกเขาคงหมดแรงตายที่สนามรบสายฟ้าแห่งนี้แน่ ไปกันเถิดเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วตัวหลินตงหันมาบอกกับมู่หลิงซานจากนั้นตัวหลินตงปลดปล่อยพลังสีเขียวที่มาจากวิชามังกรมรกตเทวะ เขาเลือกวิธีที่ป่าเถื่อนที่สุดคือการพุ่งไปข้างหน้า จอมยุทธจำนวนมากตาไวพวกเขาจึงค้นพบความแปลกประหลาดของร่างสายฟ้าพวกนี้เหมือนกัน ทันใดนั้นพวกเขาก็คิดจะฝ่าค่ายกลนี้ออกไปกองทัพสายฟ้าเองก็เหมือนจะตรวจพบการโจมตีที่น่ากลัวจากจอมยุทธกลุ่มใหญ่ การโจมตีครั้งต่อมาจึงทวีความรุนแรงมากขึ้นและการรวมพลังของตัวหลินตงและมู่หลิงซ่านทั้งคู่เปลี่ยนเป็นลำแสงสองสายพุ่งผ่านกองทัพสายฟ้าบริเวณที่ผ่านไปดูราวกับว่าถูกกวาดล้างด้วยพลังที่ไม่อาจต้านทาน มีคลื่นพลังมหาศาลอยู่ข้างหน้าเรากำลังจะพุ่งผ่านไปแล้วตัวหลินตงรู้สึกตื่นเต้นมากเขาเงยหน้าขึ้นเห็นว่าจุดสิ้นสุดของกองทัพสายฟ้านั้นอยู่ไกลออกไปและตรงบริเวณนั้นน่าจะเป็นทางเข้าถ้ำจริง พี่หลินตงระวังตัวด้วยมู่หลิงซ่านที่อยู่ด้านข้างร้องเตือนขึ้นมา ตัวหลินตงก็จ้องมองไปที่วงแสงสีเงินนั้น ลางแสงจำนวนสิบล่างนั้น ในกองทัพสายฟ้าก็บุกโจมตีมาหอกสีเงินมาพร้อมกับคลื่นพลังน่ากลัวล้อมโจมตีหลินตงเอาไว้พลังของร่างกองทัพสายฟ้าชุดนี้แข็งแกร่งกว่าร่างอื่นๆเมื่อตอนที่เขาต้องเจอ แต่ขณะหอกสายฟ้ากำลังถึงตัวนั้นฝาโลงสีดำก็ฟาดออกไปปะทะกับหอกสายฟ้านั้นอย่างหนักหน่วงเสียงโลหะดังกังวานก่อนคลื่นพลังรุนแรงและดุดันจะกระจายตัว ลางแสงนับสิบถูกมู่หลิงซ่านอัดกระเด็นแต่สาวน้อยเองก็ถอยไปหลายก้าวสายฟ้าบางส่วนนั้นแล่นไปทั่วฝาโลงต่อชะตาไปกันเถิดอย่าไปยุ่งกับพวกมันเลยตัวหลินตงนั้นหลังจากมองแล้วเขาก็รู้ว่าทางด้านของกองทัพสายฟ้ามีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับจอมยุทธขุมพลังเซิ่งเฉียนขั้นกลางยิ่งกว่านั้นพวกมันยังไม่กลัวตายอันที่จริงหากพวกมันตายไปก็จะทำให้ส่วนที่เหลือมีพลังน่ากลัวขึ้นจังหวะนั้นเองเขาคว้าตัวมู่หลิงซ่านไว้ล่างกระพุ่งออกไปมุ่งหน้าไปยังมิติขนาดยักษ์ดูราวกับนกยักษ์โบยบินผ่านท้องฟ้า พี่หลินตงเร็วดีนี่แต่ข้าควรเป็นคนแรกที่จะเข้าไปสำรวจนะ เสียงหัวเราะดังขึ้น จังหวะนั้นเขากำลังจะเข้าสู่วงแสงสีเงิน เสียงแหวกอากาศดังขึ้นซัดลงกลางแผ่นหลังของหลินตงอย่างไร้ความปราณี พังห่าวงั้นหรือ ประกายเยือกเย็นปรากฏในดวงตาหลินตงเหมือนกันเขากำหมัดลวดลายมังกรทั้งแปดตัวปรากฏจากนั้นก็หันกลับไปเหวี่ยงเข้าใส่อีกฝ่ายทำให้เกิดการระเบิดภายใต้แรงดันของหมัดนั้นที่เหวี่ยงออกไปพลังมังกรมรกตพุ่งจากกำปั้นจากนั้นปะทะกับแรงลมเสียงระเบิดเนี่ยดังขึ้นมาคลื่นพลังป่าเถื่อนซัดออกใส่กองทัพสายฟ้านั้นที่พุ่งเข้ามาอีกครั้งหนึ่งตัวหลินตงใช้พลังอีกส่วนถอยไปพร้อมกับมู่หลิงซาน ในที่สุดเขาก็เข้าสู่วงแสงได้สำเร็จฮ่าฮ่าเสียใจตอนนี้แกทำไม่ได้อย่างที่คิดแล้วนะตัวหลินตงหมุนตัวกลับมาเข้าไปสู่วงแสงเขาหัวเราะเสียงดังให้กับกลุ่มที่ตามมานั้น จากนั้นเขาก็หายเข้าไปต่อหน้าผังเห่า ตามพวกมันไป ความเกรี้ยวกราดปรากฏในดวงตาผังเห่าเมื่อเห็นว่าตัวหลินตงตัดหน้าเขา เสียงเย็นชาดังขึ้นเขานำคนกลุ่มใหญ่พุ่งตามไป เบื้องหลังมีจอมยุทธบางคนที่ฝ่าสนามรบสายฟ้ามาได้แต่ละคนก็รีบตามไปเหมือนกัน ทันทีที่ตัวหลินตงพุ่งเข้ามาเขาสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังแก่งกล้าที่ปะทะกัน แสงสีเงินเรืองรองแยงตาของเขา จนเขาต้องค่อยๆลืมตาอย่างช้าๆภาพตรงหน้าประทับในใจทันที ดวงตาเขาดูเลื่อนลอยพื้นดินกว้างใหญ่ไพศาลปรากฏต่อหน้าเขามีตึกลาบ้านช่องกระจายเป็นกลุ่มๆแต่ตึกส่วนใหญ่กลายเป็นซากปรักหักพัง แต่ไม่ว่าอย่างไรเมื่อมองจากซากปรักหักพังนั้นก็ไม่ยากที่จะจินตนาการย้อนไปในอดีตว่าที่นี่ทรงพลังขนาดไหนหากทุกสิ่งยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ พื้นดินพื้นฟ้ามีสีเทาซีดมีความทรุดโทรมที่ปรากฏให้เห็นอย่างเด่นชัดความรู้สึกเก่าแก่ผสมผสานกันในนั้นทำให้รู้ได้ว่าพื้นดินแห่งนี้ไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตมานานแล้ว ตัวเขาเองก็อึ้งเมื่อมองภาพตรงหน้าเห็นชัดว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าถ้ำลึกลับจะทรุดโทรมเมื่อมองผ่านๆก็ดูเหมือนว่าไม่ได้ถูกทิ้งไว้เป็นมรดกให้กับคนรุ่นหลังแต่ดูราวว่าถูกทำลายโดยภัยพิบัติ เจ้าของถ้ำแห่งนี้คงเป็นราชันอัศนีสินะ ตัวหลินตงพูดขึ้น เฮ้ยไม่ได้หมายความว่าผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิตอัศนีจะต้องเป็นราชันอัศนีเสมอไประยะเวลากว้างมากระหว่างยุคโบราณกับยุคนี้ ตอนนั้นเจ้าแห่งตาประทับโบราณทั้งแปดต่างอยู่ในสภาพจำศีลหรือไม่ก็กลับชาติมาเกิดเนื่องจากเหตุผลหลายประการตาประทับเทวลิขิตทั้งแปดต่างหาคู่ครอบครองใหม่ เจ้าของถ้ำแห่งนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นคนที่โชคดีคว้าตาประทับเทวลิขิตอัศนีมาได้ก็เหมือนกับเจ้านั่นแหละเหยียนช่วยอธิบายข้อสงสัยให้ฟังตัวหลินตงเองก็พยักหน้าแม้เจ้าของถ้ำแห่งนี้จะนับว่าเป็นจอมยุทธชั้นยอดในอดีตแต่ก็ดูเหมือนว่ายังขาดคุณสมบัติเมื่อเทียบกับราชันอัศนีจากยุคโบราณพี่หลินตงนี่หรือถ้ำยังกับซากอารยธรรมจะมีสมบัติอยู่ที่นี่จริงหรือดวงตามู่หลิงซ่านมองผืนดินนั้น ตัวหลินตงเองก็ยิ้มไปกันเถิดเราออกสำรวจไปรอบๆก่อนน่าจะต้องมีรางวัลบางอย่างอยู่ในถ้ำขนาดใหญ่นี้แน่ตัวหลินตงก็พุ่งไปข้างหน้าเมื่อพูดจบความเร็วของเขาลดลงขณะเดียวกันดวงตาเขามองซากปรักหักพังนั้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งสองเดินทางต่อตัวหลินตงก็เห็นร่องรอยถูกทิ้งไว้จากการต่อสู้ครั้งใหญ่ ดูเหมือนว่าการต่อสู้สะเทือนโลกาจะเกิดขึ้นที่นี่ในอดีตบางทีอาจเป็นสงครามก็ได้หรือว่าเป็นสงครามนองเลือดระหว่างสองยอดสำนักกันนะความคิดบางอย่างเนี่ยสะท้อนอยู่ในใจนั้นแม้เขาจะไม่รู้เกี่ยวกับที่ไปที่มาของถ้ำ แต่ดูเหมือนว่าที่นี่จะต้องทรงพลังมากจอมยุทธขุมพลังหลุนหุยมีตาประทับเทวลิขิตนับว่าเป็นสุดยอดจอมยุทธท่ามกลางจอมยุทธชั้นสูงของยุคโบราณ สิ่งที่ทำให้ตัวเขาสงสัยมากสุดตอนนี้ก็คือสำนักไหนกันกล้าโจมตีสำนักที่มีจอมยุทธขุมพลังหลุนหุ้ยผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิต ความคิดนี่อยู่ในใจเขาเขามองเบื้องล่างนั้นอย่างต่อเนื่อง ทันใดนั้นเรื่องหนึ่งก็ปรากฏในใจตรงหน้ารู้สึกกับภาพมันคุ้นเคยมากดูเหมือนเขาจะเคยเห็นภาพแบบนี้จากที่ไหนสักแห่งอ๋อนึกออกแล้วคือสำนักยุทธในศิราพันปีต้าหว่างภูมิภาคต้าหว่างแห่งแคว้นต้าเหยียนสีหน้าหลินตงค่อยๆเปลี่ยนไปในสุดเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงพบว่าสถานที่นี้คุ้นเคยนั่นเพราะว่ารังสีที่กระจายออกมาจากที่แห่งนี้เหมือนกับสำนักยุทธโบราณในศิลาพันปีต้าหว่างนั่นเองและยิ่งไปกว่านั้นที่น่าตกใจมากสุดคือสองสิ่งต่างมีบางอย่างร่วมกัน ดูเหมือนว่าคนหนึ่งจะเป็นผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิตกลืนกินขณะอีกคนคือผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิตอัศนี นี่หรือว่าเป็นที่มาของหายนะกันนะสิ่งมีชีวิตชนิดไหนกันที่ไล่ล่าสำนักของผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิตเหล่านี้ ร่างทะยานไปข้างหน้าของหลินตงค่อยๆหยุดลงพร้อมความตกใจจากนั้นก็เอ่ยว่าเหยียน นึกออกแล้วเสียงเหยียนเนี่ยเย็นชามากเขาทำเพียงถอนหายใจหรือว่าพวกยี่มัวเป็นคนทำกันตัวหลินตงเนี่ยพูดขึ้นใช่แล้วแม้ว่านายท่านของข้าจะผนึกพื้นที่ระหว่างมิติไว้ได้ ก็ยังมีพวกยี่มัวจำนวนมากบุกเข้ามาในมิติแห่งนี้ แม้ว่าพวกยี่มัวส่วนใหญ่จะถูกกำจัดหลังจากถูกล้อมโจมตีโดยเหล่าจอมยุทธของโลกใบนี้แต่ยังมีบางส่วนเหลือรอดจากการกำจัดครั้งนั้นสำนักยุทธโบราณที่เจ้าเห็นในศิราพันปีต้าหว่างตอนนั้นถูกพวกยี่มัวทำลายทำตรงหน้าเจ้าก็มีชะตากรรมเดียวกัน พวกยี่มัวรู้ดีว่าตาประทับเทวลิขิตมีพลังพอจะฆ่าพวกมันได้ ดังนั้นพวกมันจึงพุ่งเป้าไปที่ใครก็ตามที่เป็นผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิตแล้วกำจัดอย่างเงียบๆจังหวะนั่นเองเหงื่อก็ไหลทั่วร่างของหลินตงยี่มัวมีพลังมากมายเพียงใดกันพวกมันสามารถทำได้แม้กระทั่งกวาดล้างสำนักใหญ่ โลกตอนนี้ยังมียี่มัวอยู่ไหม ตัวหลินตงกำมือ และถามขึ้นมา หมายความว่าเขากลายเป็นเป้าหมายของพวกยี่มัวแน่ถ้าเกิดมันรู้ว่าเขาเป็นผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิต คงจะมีอยู่บางส่วนอีกอย่างดูเหมือนว่ายี่มัวที่เหลือเป็นพวกต่อกรด้วยยากพวกมันหลบซ่อนตัวอย่างดีและไม่มีใครรู้ว่าพวกมันเป็นยังไงบ้างตัวหลินตงพอได้ยินแบบนั้นเขาก็คายมือตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าการมีตาประทับเทวลิขิตเป็นต้นตอของปัญหาใหญ่ไม่เพียงแต่ต้องระแวดระวังเหล่าบรรดาจอมยุทธที่อยากขโมยแต่ยังต้องคอยระวังภัยที่มาจากยี่มัวที่ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ตลอดหลายปีมานี้ตัวเขาเข้าใจเรื่องยี่มัวดีเขารู้ดีว่าพวกมันมีพลังแกร่งกล้าและน่ากลัวหากเขาตกเป็นเป้าหมายก็จะมีชะตากรรมอนาถ ถ้าเจ้ากลัวปัญหาเหล่านี้ที่ควรทำก็คือทิ้งตาประทับเทวลิขิตซะ เหยียนพูดขึ้น ตัวหลินตงตกใจเขาก็เลยพูดด้วยความกล้าว่าไม่มีเหตุผลที่จะทิ้งของที่เป็นของข้าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ไม่ง่ายหรอกจะแย่งของจากมือข้าไปได้นะถึงแม้ตัวหลินตงจะมีความอ่อนเยาว์แต่เมื่อพูดแล้วเขากลับมีความเด็ดขาดและไม่เกรงกลัวเขาคิดแบบนี้ตั้งแต่ออกจากเมืองชิงหยางถ้าเป็นยี่มัวละก็ก็จะมีวันที่ข้าหลินตงแข็งแกร่งพอจะท้ายพวกมันกลัวจนตัวสั่น เหยียนไม่ได้พูดแต่ตัวหลินตงรู้สึกได้ว่าหินสืบทอดนั้น กลับถอนหายใจ พี่หลินตงดูข้างหน้าก่อนสิ มูหลิงซานที่อยู่ข้างนั้นร้องออกมาข้างในอีกฝ่ายกำลังคุยกับเหยียนในใจ มีลานประลองผุพังอยู่ตรงหน้าและตอนนี้ก็เหมือนมีร่างคนเนี่ยบางคนอยู่ที่นั่นพอดิ้นแบบนั้นเขาก็มองไป แสงสีเขียวฉายในดวงตาหลังจากเตือนให้มู่หลิงซ่านระวังตัวแล้ว เขาก็ลดความเร็วในสุด ลอยอยู่เหนือลานประลองพอมาถึงที่ลานประลองตัวหลินตงค้นพบว่ามีคนนับพันนั่งอยู่ตรงลานประลองแต่พวกเขาไร้ซึ่งพลังชีวิตมีแต่ฝุ่นเกาะเต็มไปหมด จังหวะที่ลอยตัวนั้นสีหน้าดูเคร่งขรึมไปหมดเมื่อมองภาพนี้ เขาพบว่าทุกคนหันหน้าไปยังทิศใต้และยกมือขึ้นราวกับกำลังรวมพลังกันต่อสู้กับอะไรบางสิ่ง แต่ดูจากสถานการณ์ดูเหมือนว่าการรวมพลังต่อต้านพวกเขาจะล้มเหลวนะ ตัวหลินตงกัดฟันแม้แต่จอมยุทธนับพันรวมพลังกัน ยังมีชะตากรรมที่อนาถเหนือจินตนาการเลยว่าตอนพวกยี่มัวโจมตีถ้ำจะน่ากลัวแบบไหน พี่หลินตงมีใครบางคนตามมาข้างหลัง มู่หลิงซานยืนอยู่นั้นเหลือบมองเหล่าบรรดาจอมยุทธที่ตามมาดูเหมือนจะมีจอมยุทธเข้าถ้ำมาแล้ว ฟังจากเสียงก็ดูเหมือนรีบร้อนและภายในสิบลมหายใจร่างนับร้อยปรากฏขึ้นในที่สุดพวกเขาก็เห็นภาพผิดปกติและหยุดห่างจากตัวหลินตงไม่ไกล เหล่าบรรดาจอมยุทธมองหลินตงที่เบนสายตามองไปยังลานประลองด้วยความตกใจนั้นแม้พวกเขาไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่แต่สถานการณ์ยังคงน่าตกใจ แค่คนตายกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแหละยังมีอะไรให้ดูอีก มีบางคนใจร้อนมากพวกเขาโบกมือ หลังจากนั้นสายลมก็กวาดไปทั่วลานประลองร่างคนนับพันสลายกลายเป็นฝุ่นชิไม่เห็นมีสมบัติอะไรเลยจอมยุทธบางคนเนี่ยเมื่อมองเห็นความว่างเปล่าก็โมโหฮึ ยังมีซากศพบางส่วนที่ไม่หายไปนะ บางคนกำลังจะจากไปแต่ปรากฏเสียงดังขึ้น ซากศพสิบแปดร่างยังคงนั่งอยู่นั้น ร่างพวกเขาเหมือนจะไม่ถูกกัดกร่อนตามกาลเวลา นั่นคือสมบัติ ดวงตาของหลายคนสว่างขึ้น ในเมื่อร่างเหล่านี้สามารถทนทานต่อการกัดกร่อน ก็เห็นชัดว่าพวกมันต้องมีพลังมหาศาลเมื่อยังมีชีวิต นั่นต้องมีสมบัติบางอย่างอยู่กับพวกมันแน่ ร่างนับสิบพุ่งตรงไปภายใต้ความเย้ายวนของกลิ่นอายสมบัติจากนั้นพวกเขาก็ปรากฏต่อหน้าซากศพ ดวงตาหลินตงมองซากศพนั้นเพราะอะไรไม่รู้เขารู้สึกอัดอั้นแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ก่อนจะคว้าตัวมู่หลิงซานและถอยออกไปร่างทั้งสิบแปดร่างที่นั่งอยู่บนแท่นนั้น สูญเสียพลังชีวิตทั้งหมดแล้วก็จริงแต่จู่ๆก็ลืมตาขึ้นมา ขณะผู้บุกรุกเข้าไปนั้นเปลวไฟสีดำชั่วร้ายกลับแล่นไปทั่วดวงตา ร่างคนทั้งสิบที่พุ่งเข้าไป ก็สัมผัสกับเปลวเพลิงสีดำเปลี่ยนเป็นเถ้าถ่านในพริบตาเสียงกรีดร้องดังขึ้น ซากศพสิบแปดร่างนั้นยืนจังก้าเปลวไฟสีดำชั่วร้ายแผ่กระจายจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นจ้องมองคนนับร้อยตรงหน้าที่อยู่ในอาการตกใจ โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ